One, two, three, come for you. Three, four, better lock your door. Five, six, grab your piece of cake. Seven, eight, nine, stay afloat. Nine, ten.
สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบอมเกียร์สามเก้านะครับ วันนี้โปรเจกต์ใหม่ของเรานะครับ เป็นรายการที่เรียกว่าท้าทายรายการผีรายการสิ่งลี้ลับทั่วไปครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็จะมากันที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประวัติการฆ่าตัวตายในนี้นะครับ ก็มึงจะใกล้ไปไหนไอ้ชิบหาย ก็ยังไงนะครับ เราก็จะไปลุยกันไปพิสูจน์สิ่งลี้ลับว่ามีอะไรบ้าง แต่วันนี้ครับ พวกเราไม่ได้มาแค่เฉพาะชาวเกียน เรามีอาจารย์กิตติมศักดิ์ท่านหนึ่งนะครับ ที่แบบเออมีความสามารถที่จะสื่อสารถึงวิญญาณได้ ก็จะมาไปกับเรานะครับ วันนี้ก็จะไปดูกัน ก็ขอเชิญอาจารย์แป๊ะครับผม
อย่าเพิ่งถ่ายครับอย่าเพิ่งถ่าย
มาครับ
ยัง
คุณไม่หล่อทุกทุกเทปเลยครับ ก็อาจารย์แป๊ะนะครับ ผมขอเล่าประวัติก่อนก็จะมีเซนส์ในการสื่อถึงวิญญาณที่แม่นยำและสุดยอดมาก ถือว่าไม่แพ้ท่านอื่นๆนะครับ อาจารย์แป๊ะมีวิธีการสัมผัสวิญญาณที่แตกต่างออกไป ครับแล้วอาจารย์แป๊ะครับธูปที่นำมานี่เออนำมาเพื่ออะไรครับ
อ๋ออันนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำพิธี เดี๋ยวผมจะทำพิธีนี่นะครับ ขอขมาเขาก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ
อ๋อเหมือนเป็นการเซ่นไหว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
ขออนุญาตเหมือนเราจะ
แต่คือครั้งนี้ไม่มีของกินครับมีแต่ธูปเพราะงบเราสปอนเซอร์ยังไม่มีครับ
อืม โอเคครับ
ไม่ใช่กระทิงแดงเหรอ
ไม่อันนี้เสื้อแห้งตัวเดียวตัวอื่นซักอยู่ <laughs> ใส่มาก่อน
เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ
โอเคครับผม
ฝากเองนะครับ
จุดธูปกี่ดอกครับอาจารย์แปะ
แล้วแต่เราครับไม่จำกัดครับ
จริงเหรอวะ
คือธูปละน้อยครับ
ไอ้แบ่งกันดิมีทูบมีน้อยก็แบ่งกันดิ
อ๋อ แบ่งกันคนละครึ่ง
อ๋อเราแบ่งคนละดอก
แบ่งกัน
อืมอ่าโอเค
อ๋อโอเคครับ
อืมเอาหล่น
โอมนะมะนะโมว่าตามอาจารย์ครับ
โอมนะมะนะโม
ณพันพันโต
อะไรนะอาจารย์
ณพันพันโต
ณพันพันโต
คุณบอมนั่งหน่อยครับเดี๋ยวไม่เรียบร้อย
อัปปชาโหตุ
อภชาโหตุ
วันนี้ข้าพเจ้า
วันนี้ข้าพเจ้า
จะมาขอเข้าบ้าน
ขอ เข้าบ้าน
ครับ
ครับ
นะครับ
จ่าอาจารย์เหี้ยมากเลย
มีแค่นี้จริงๆครับ
อ๋อครับ ความจริงมันไม่ต้องยาวมากแบบ เหมือนพิธีการอะไรมากมาย แต่ความขลังมันอยู่ข้างใน
ยาวมากไม่ได้
ซึ่งกูก็ยังไม่มั่นใจเลยกูมากับมันเนี่ยอาจารย์เวรนะไปครับ ก็เดี๋ยวเราจะใครเข้าไปก่อนให้ผมนำเข้าไปใช่ป่ะ
เดี๋ยวคุณเข้ากับผมก็ได้ครับ
จุดธูปจุดเทียนดีกว่า
หรือนี่จะเป็นการที่สัมผัสได้ของวิญญาณ
ลมพัดไม่เห็นวะลมแรงไปจุดข้างในก็ได้
ครับจุดกันข้างในไหมครับ ตากล้องนำเลยครับตากล้องมีไฟครับ
ไปแล้วครับ แต่กล้องมีหน้าที่ส่องไฟ
เฮ้ย
อะไรครับคุณบอม
อะไรอ่ะ
ไม้เกี่ยวหัวไอ้สัส
อ๋ออาจารย์ตกใจครับ
อาจารย์ตกใจเหรอ
มึงจะจุดเยอะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยติดเป็นั้
ต งๆไว้ด้วย
จุดๆเว้ยมองไม่เห็นเว้ย
มองไม่เห็นทางเดิน
ไอ้สัตว์ทีกูไม่เอาไม่เสียเยอะลองของครับคุณบอม ตรงกลางเสานะ นะต้องเหยียบต่อเลย นี่นะไอ้พื้นต่อแล้วทำไมให้เหยียบ ไปไม่ไหนทำเสาบ้านเลย
คุณผู้ชมครับ
ครับ
และนี่
ครับ
ก็เป็นแค่การจุด
หลังบ้านนะครับ
สองเนี่ยหลังบ้าน อะไรวะ
อ้าวไฟดับเลยครับลมลมเป่า
หลังบ้านล้างมีอะไร
โอ้โหร้านเฮียอะไรข้างหลังมีงานงานบุญเลยสัตว์
ครับ
ร้านคาราโอเกะไอ้เหี้ย
เออร้านเกะเลยเฮีย
หลวงเกะดีกว่า
ว่าเลิก
ไม่ต้องดูเดินแม่งแล้วผีเผลอ ระหว่างที่ทั้งสองคน
ก็เนี่ยตรงนี้ก็ได้
ในจุดเทียนอยู่
เดี๋ยวมันออกไปฝั่งนู้น
ต่ำนะแบบเพื่อนมองไม่เห็นเลย
พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่า อะไรที่อยู่ด้านหลังของพวกเขา
กูรำคาญเสียงไว้ไว้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หึ
เว้ยตัวเหี้ยอะไรบินน่ะ ไอ้ไอ้สัตว์นั่นไงนั่นไงโหบานเลยเหี้ย
เฮ้ย
เอาวะ
จิ้งจกเลย
ไอ้เหี้ยค้างคืน
ครั้งคืนสี่ร้อยชั่วคราวร้อยห้าสิบ
โอเคครับงั้นเราออกชั่วคราวครับ
ครับหลังจากที่เราได้เข้ามาในบ้านนะครับก็เราก็ได้เออไปจุดเทียนตามจุดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เห็นแสงสว่างนิดนึงไม่ใช่เพราะอะไรครับ เราไม่มีสปอตไลท์ที่อะไรรายการแม่งกากยังไม่มีอะไรเออก็ตอนนี้
สดครับใช่สด
อ๋อใช่ผมก็จะสอบถามอาจารย์แป๊ะว่าตั้งแต่เข้ามาในสถานที่เนี้ยอาจารย์แป๊ะรู้สึกยังไงบ้าง ครับอาจารย์แป๊ะ
เสียงดังครับ
ทำไมครับ
คือ ข้างหลังจะมีร้านคาราโอเกะ
จบเลยสัตว์
อ้าวไม่ใช่เหรอ
จะเสียงอย่างอื่น
อ๋อ แต่เสียงที่ผมได้ยินมาด้วยมันไม่ใช่แค่เพลงคาราโอเกะ
มึง
ครับ
มันเป็นเสียงของ จิ้งจกครับตุ๊กแก ผมกลัวครับ ส่วนนอกนั้นผมยังสัมผัสไม่ได้เลยครับ
อ๋อครับ
ครับ
คือต้องจุดไคลแม็กซ์จริงอาจารย์แป้งจะสัมผัสได้
ใช่ครับ
ครับยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า ไปลุยกัน
นำไปเลยครับ
ครับ
อาจารย์ขึ้นก่อนให้ผมขึ้นก่อน
เราขึ้น
เฮ้ยโดนเหยียบแก้วแตก
ระวังกระจกนะครับระวังครับ กระจกนี่รู้ไหมครับว่าแตกมาจากอะไร
ว่า
สักครู่ครับผมขอใช้ จิตของผมแป๊บนึงครับ
อาจารย์แปะจิตสัมผัส
ผมความเข้าใจครับ
ครับ เกิดจากอะไรครับ
คือ เด็กแว้นขับรถมาแล้วปาหินใส่เล่นๆนะ ไม่ได้มีวิญญาณอะไรเลยครับ เกิดจากเด็กแว้นครับ
อ๋อคือไปเข้ามา คือเด็กแว้น ขับอยู่ในบ้าน
ขับอยู่
ขับแล้วเหี้ย มึงขับได้กันในบ้าน
ขับอยู่หน้าบ้านครับ
อ๋อหน้าบ้าน
เราอะ
แล้วไปหินออกไป
ใช่ครับ
ออกไปได้
คือเขา
เข้ามา
เอาเหรอ
แล้วแบบเหมือนเขามีปากเสียงกันนะครับ
ครับ
แล้วมัน เขาก็โมโหก็เลยปาหินเล่นๆครับอย่าส่องมากครับ แค่นี้ครับ
ครับ ผมเชื่ออาจารย์ครับ เออก่อนขึ้นไปนะครับนี่ก็จะเป็นเออชั้นล่างมีรู้สึกเป็นห้องน้ำครับ
ใช่ครับ
มองจากสภาพแล้วนี่คือโถฉี่นะครับก็
อ๋ออันนี้
เฮ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วยตอนนี้หยดกันมาเลย
ทรมานสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์กูกลัวแมงมุมมีอ่ะ
ของรักของข้า
คือบ้านหลังนี้นะครับเป็นการออกแบบที่
ที่
ไร้สาระมากเลยครับ
ทำไมครับ
ผิดฮวงจุ้ยครับ
ผิดฮวงซุย
ครับผม
ห่วงจุ้ย
เพราะส่วนมากแล้วถ้าเปิดประตูเข้ามา
มึงตั้งคอยตลอดทำไมครับอาจารย์
ครับ ทำไมครับ
ถ้ามาถึงตรงนี้
ตรงนั้น
จะต้องตั้งนี่นี่ครับ
ตั้งอะไรครับ
อ่างอาบน้ำครับแต่ห้องน้ำนี้แคบเกินไป
ห้องเงินเป็นตั้งอ่างได้ไงอาจารย์ชิบหายมันจะอ่างแนวตรงเหรอ
ก็ผมถึงบอกว่าออกแบบมาผิดไงครับ
กูว่าไม่ออกแบบผิดหรอกอาจารย์แม่งผิดตรงให้ตั้งอ่างนี่แหละห้องแค่นี้มึงจะตั้งอ่างหรือไง
อ่างเล็กๆก็ได้ครับ
ไอสัตว์วงกบเอามือจับแม่งแหวกไอ้เหี้ย
ดึงมาดึงมา
ไม่แน่นหนาไอ้เหี้ยนั่นไงหลุดไอ้สัตว์ เหี้ยพังไอ้สัตว์
กูว่าชั้นสองขึ้นไม่ได้
เออไอ้มันขึ้นได้เหรอ
แล้วแม่งผูอีกคุณบอมครับ
ครับ
มีเรื่องที่น่าประหลาดใจมากครับ
เรื่องอะไรครับอาจารย์
สถานที่ที่แห่งนี้
ทำไมครับ
เขาไม่สามารถให้ผมขึ้นก่อนได้
เพราะอะไรอาจารย์
อาจารย์กลัว
อาจารย์มึงขึ้นก่อนเลย
มึงไงอาจารย์มึงอ่ะมึงเลย
มึงก่อนเลย มึงเป็นอาจารย์ไหนเหี้ย
อาจารย์จะขึ้นยังไงอะครับ
อาจารย์เอาพระออกมาไว้ด้านนอกดีกว่า
เออพระอาจารย์
เพื่ออาจารย์จะได้อุ่นใจ
อยู่ในอกครับ
ขึ้นเลยอาจารย์มึงอ่ะ
อะไร นมเหรอครับ
มึงมึงโอ้อาจารย์มึงอ่ะ
มึงขึ้นไปก่อน
ไอ้เหี้ยกูเป็นตา
มึงก็ถ่ายช้อนกูตอนขึ้น
กูเป็นตากล้องไอ้
ก็ใช่ไงตากล้องต้องถ่ายก่อน
ตากล้องถ่ายก่อนเหี้ยอะไร
ตากล้องขึ้นก่อน
ไปไปเรื่องเรื่องเยอะพวกมึงอ่ะสองคน
กูรับ กูรับหลังก็ได้
เรื่องเยอะพวกมึงสองคนขึ้นไปพร้อมกันเดี๋ยวกูทีหลัง
เดี๋ยวมันหักมันขึ้นพร้อมกันน่ะ
เออ อ่าเหี้ยแล้วมันก็
ก็ขึ้นไปทีละคน
อ่ะมึงเอาไฟไปอ่ะมึงเอาไฟไป
ไปอาจารย์ถือไฟไปมึงอ่ะไป
อ่า
มึงเป็นอาจารย์อ่ะ
เหี้ยไม่นับถืออาจารย์เลยสัตว์
ไปอาจารย์ขึ้น
อืมมึงเป็นอาจารย์
เออ ดึงนี่มาดิดึงมาก่อนอ่ะ ปูข้างล่าง เออ
มึงขึ้นด้วยป่ะเนี่ย
มันเป็นอาจารย์จริงเปล่าวะเนี่ยเราใช้มันชิบหายเลย ไอ้นี่อาจารย์จริงใช่ไหม เอออาจารย์อาจารย์มึงขึ้นมาเออ
อาจารย์จริง ค่าตัวแพงกันเนี่ยเบียร์สามขวด
ไปอาจารย์ ถือไฟฉายมาด้วยมึงอ่ะเดี๋ยวผมกูจะถือนี่กันไปตาม
อย่าเรียกอาจารย์เลยครับ ผมขอร้อง
<laughs> โอเคครับ
ครับคนเรียกกับผมขนาดนี้ เรียกผมนายแป๊ะเฉยๆก็ได้ครับ
ยิงขอบขอบอาจารย์
เฮ้ย อะไรอ่ะ
น้ำตาเทียมหยด
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเจอ
นักแข่งครับ
เฮ้ย มือมันมือมันสั่นอาจารย์ก็ที
ทำไมทำแบบนี้กับอาจารย์เนี่ย
มือสั่นมือสั่น
โอ้โหดูขาของเขาดิ
อาจารย์เครียดนะครับ
อือ เนี่ยรอยแดงเลย
หลังจากขึ้นมาบนนี้อาจารย์ รู้สึกอะไรไหมหรือว่าต้องเดินดูก่อนสักนิด อาจารย์
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอาจารย์
ไอ้อาจารย์มันเหี้ยอะไรอะ
อาจารย์ เฮ้ยอาจารย์ เฮ้ย